ก็สิได้กินข้าวเช้านี่แหละพี่น้องมามาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง กินข้าวกับน้ำเสียนี่แหละพี่น้องเนาะมีอ่า ชิ้นอันนั้น ชิ้นหมูเนาะ อาหารบ้านๆพี่น้อง น้ำเสียนี่มันเป็นอาหารหมู่บ้านเฮาเลยพี่น้องอ่ะของแซ่บ ปะบ่ได้พี่น้องเอ้ยทำปลาแดกนั่นแหละ
ร้อนยังไงร้อน
โตอันนี้มันโตเฮา คนวังยานี่ก็หาก็ได้ส่ำนี้เนาะก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อยเนาะ ว่าสิกินข้าวก่อนจังสิไปคนอีกพี่น้อง กินข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าบ่ทันกินนี่แหละพี่น้อยเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนโมงกับโมงหยังนะพี่น้อย หิวข้าวพอดีเลย เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำอ่าครอบครัวบ่าวซีพี่น้อยเนาะ
ครอบครัวไง
นี่
ก็ไม่ผิดเลยหลาย
มีอ่า
ผิดเลยหลายเหรอ
บ่ว่าอีแม่เพิ่นเฮ็ดเก่งอีหยังนี่พี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นใส่ปลาปลาแห้งพอได้มาแต่บ้าน
มันแต่นก็เอากึมมันดอย อันนอดอ
ละมองน่ะเนาะแล้วก็ อ่ามีน้ำเสียนี่แหละพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะก็ บ่าวซีก็ได้อันนี้ ได้เปิดคลิปอีกเนาะพี่น้องก็ สิได้กินข้าวกินน้ำอีกพี่น้องเนาะต่อคลิปวางยานี่แหละโต อ่าเฮาคนมันวางยาแหละพี่น้องเนาะ ก็สิได้กินข้าวเช้านี่แหละพี่น้องมามาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง กินข้าวกับน้ำเสียนี่แหละพี่น้องเนาะมีอ่า ชิ้นอันนั้น ชิ้นหมูเนาะแล้วก็ใส่เขียดแห้งนี่แหละปลาแห้งนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ อาหารบ้านๆพี่น้อง แล้วก็อันนี้เก่งอีหยังอีเนาะนี่ผักอีหยังนี่แม่
มักไอ้น้องมังเราแหละ
ผักอันนี้นี่ จักผักอีหยังเด้เนาะ อีพ่อเพิ่นได้มาอันนี้แต่ แต่ผู้เพิ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นมามื้อคืนนี่เพิ่นได้ปลานี่แหละไปหาหาปลานี่เพิ่นได้ปลาเนาะปลาแห้งนี่แหละนี่เด้ มามามาพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่ กินข้าวเช้าพี่น้อง
อืมจังหันเป็นโล
น้องสาวพิมพ์เพิ่นเมื่อยเนาะ บ่ทันหิวข้าวเพิ่นว่า
ดังมันโมด
เป็นเงียบแบบ
เพิ่นบ่กินข้าวอ่ะหึ อืม บ่แม่นผักกูดบ่นี่แม่
พูด
บ่แม่นเนาะ
มันดีหน่อยนะ Nah melau tu.
อันนี้ยอดไว้อันนี้ฮู้อยู่นี่ยอดไว้แต่ว่าผักอันนี้มันบ่จัก
อืม
จักผักอันหยัง
เอาจากกะยะไง
ตั้ง
กะยะบุบน
ยอดบนบ่
อืม
เนี่ยแล้วนี่ก่อน แล้วลงมันอยู่นี่ก่อนเฮาจังไปหาเนาะ หาหน่อไม้เลย อืม
Mình rồi mình
น้ำเสียเนี่ยมันเป็นอาหารหมู่บ้านเฮาเลยพี่น้องอ่ะของแซ่บ ปะบ่ได้พี่น้องเอ้ยคำปลาแดกนั่นแหละ
Rồi tengah rồi.
ตั้งตีตุโตเป็นแน่ละหำตอก
ใช่มันสิมียอดบนมันบ่ทัน
Ôi rồi.
มันเตอมันทันเป็นยอดเด้อ คันอยู่ห้วยเต้วนั่นเออเชื่ออยู่
โอ้ยเตี้ยวละหำตอก
อืม
แต่จำจองเด้
อืม เครียด
Hơn mà bên bên
มือฝนตกจัดการ ฉันติดเป็นโลได้ได้สองโล
เนี่ยกูต่างกลาง
ไม่
ทางออนไลน์มันสิเป็น
Murah
ผักกูด
จังบอม
อ่า
Nan kalau takไป
มัน มันต้องมีเลยบอลเกมบอลหนึ่ง นั่นเนาะ
Kunjung kyo chưa bước. Cái mong paper ai có làm này đi.
ไม่
Ông dân. Các dầu. Ông put lên. Put ai
บอมไป
น้ำเดิม
จะเป็นงานเยอะบ่นะ
อืม
จะเป็นกากา
มือซ่า มือจักกระดงใจสั่ง
เขาไม่ปุ่นบอมนะไกลแดง
ฮัดบ่กินข้าวบ่ฮัด โอ้ย
ให้แกดำฮาลาเดหิงอ๋อฮาลา งานบดัง จะวิ่งงานจะวิ่ง เอามาออมบริลาบรันลา ก็ไปฝังแห่งตัว วิ่งเออนะอืมตัว มันปวดใจแกนแหละ ตัวเนาะ
Macam mana?
Ngại ui chứ. Ui ui bên lên cứ nó ra rồi.
เบ็ดเดินก็ลวด ให้ช่วยอ่ะพอย
หืม คุณชอบขอบปะ หืม
อีอี
มันเหมือนปะ
ไอเออ เออ กระตันไอตอนนั้น
Cọp người ta là mày tớ cọp là mày lạc.
หืม ฮะจ้องนะ ฮะ จ้องตรงนั้นเว้ย
ไม่เที่ยวจ้องก็ตอบแม่
Lu chỉ nó cọp là mình mua
มา ไม่เข้า
พ่ายแม่
bữa vào chuột.
พ่ายแม่ไม่หุ่นแม่ ไม่มาจับ เท่าอ่ะ กรอบ ไป ไปจุดนังอ่ะนักมันเติมกระเดียมดอก เด็กวังไม่หุ่น
อาจารย์เบอร์เนี่ย
Dengan tawar.
อืม
Này chứ tâm amri lại chỉ chót. Ngược ai chịu bài.
อืมใครเลือกแล้ว นี่ฮะ
Đó là cái
จู
nhưng anh
น่าจะเจียวสั่ง
Rồi chiều trời.
rồi chụp này.
จะดัก
Chú tương chú để yên là.
หืม มันได้บ่วงเนอะ
Ôi lọ buồn.
หืม
Mày.
อ่ะอืม รับวง อืม อืมบวง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่แน่อ่ะ
นักกันเนี่ย ฮะ
Goi na kota
จังเบื่อหน้าเกลียมละ
panahat.
มันแน่ แน่อด
เออเอากด
ตามตาม ก็ว่าเออ
ว่าเอา
จะเอาแบบเด็ก
อือ
มันมันล่างบาดบวง
เมื่อหามตอนชวน
ตับตับ แล้วจะตักนะ Chỗ từng hàn Việt mà chỗ ai lại mà chặt nó đức ba đức ba
ป้าป้า
อันนี้ปังยักได้นะอะไรก็วางเต็นนอนเดี๋ยวจะก็ลง เนี่ยแต่งานพวก อืมแต่อัตละดิญาติปรึงดักจักลง
เออ นี่ตอนนี้ งอกง่ายละได้ เออก็ละ แล้วก็ เอ๊ะนะ เอ๊ะเอ๊ะ
Gần cả.
เดี๋ยว อันอ่อนบุ่มแม่ละมังเต็มรถ เวลาหา
นั่นน่ะ
อันบอก
ดงเป็นลานห้า
นั่นฮะ นี่ลานหาอย่างโลกอะ
ที่ชอบลง เอออยากไปพันปลาทางเรือนะ เฮ้ย
มันนั่งโลกอะ
นั่นดิ งบัง เราเจอตอนตาย ลงกัน อืมอืมเออ ก็คือเนี่ย อืม นี่เออคือ
Bampak.
จุกมัน
ต้องอ่านเลยจังฮะ
เฮง ให้จุละหนังเฮงเลยกับมัน
Eh.
มันนั่งนี่จ้ะ
เครื่องมัน นักเลือกตั้งอ่ะ
จ้องถูกเฮง เวน
เมื่อ
No, no, we all.
อืม เอาไว้จองจับเลยนะเออ
อันเราจ้องจ้องจมตรงไหนห้องกันมา เพื่อแห้งบิดเอิม ไปจ้องแพะ นั่นก็เรา
สบายดีพี่ อืม
ดอกตะเต็ก
สบายดีพี่น้องมั้ง
ตลาดตะลมหนาว
เนี่ยปะเนี่ย ก็มา
เครื่ององก็กากอ่ะ
อายอายเหรอ อืม อืม ลูกเลย ระวัง
มา
เด้อ
จำจุดจุด
มาเจอหมอเตี้ย ก็ตาตัวจำ กลมฮาลอง ห้อง
อืม
กลมฮาลางเฮง ติอันเดียว ทำไม
Ada.
อ๋อ
ไอ้ตัวจำไหม
Tong.
ปลาหมดบ่มดักโต๊ะ
Am.
เอ้ลูก อ้อ
Harap bang ah.
กวนนอหมดดักโต๊ะอันมัง
Ah, bang dak tok ba.
อืมดักโต๊ะคือจำ
ต้มส้มคักนะปลาเหลืองต้มส้มอร่อย
จะเป็นงูบ่ คนนอนมัง เราตะวันกเกตอ่า คุณต้องการดักโต๊ะดักโต๊ะ มันนอนตัวลอย อ่ะอะไร
เพิ่นบ่เลือกดอก ให้เด็กก็กิน
ดักโต๊ะลูกอ่ะมัน จังมึงแม่นะหนา
ต้อง
Bam tôm cơ.
นั่นน่ะคน อ่า
Banyak tôm cơ.
ฟังน้อง
บอมดักโต๊ะ เลยเงียบมาจังตัวจำพ่อยอ่อม
Barang kawak.
เอ๊ะมันบ่ได้
เอาพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้อัปเดตเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วพี่น้องก็สิได้อันนี้ ไปแก้มันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันอยู่
อันแบบไง
อ่าสวนบ่ทันแล้วพี่น้องสิได้มาแก้ไว้บ่นี้นี่แหละพี่น้องเนาะ
จ้าเอิมอ่ะ
ยังประมาณอ่า ห้าหกกล่องพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้คนเนาะบ่ทันได้แกะ
อ่ะจะดัก
ว่าน้องสาวพิมพ์ผู้อันนี้เป็นเพิ่นเป็นผู้ตัดผู้อันนี้ บ่าวชีกับอีพ่อ อ่าผู้อันนี้เนาะคนพี่น้อยเนาะ ก็สิได้อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครั้งพี่น้องเนาะ
Badak.
เอาพี่น้องเนาะก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามและก็กดไลค์กดแชร์
Ngai cứ.
เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวซีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ